ตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้องชาว AFC มาถึงจุดแลนด์มาร์ค จุดที่สวยที่สุดในน้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิ่มใหญ่ น้ำตกซับสระแก้วเนี่ยอยู่ในเขตหมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านเขาพวงเนี่ยก็เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของคนชาวอำเภอบึงสามพันนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยก็มีความสวยงามพระราม 8ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิ่มใหญ่ อยู่ในเขตหมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ตามผมไปเบิ่งเลยครับว่าน้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิ่มใหญ่จะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งกัน น้องชาว AFC มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวบนหมู่บ้านเขาพวงนะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกจิ่มใหญ่ หรือน้ำตกซับสระแก้วนะครับ พี่น้องชาว AFC เฮาก็ไปเบิ่งกันว่าน้ำตกซับสระแก้ว มีน้ำบ่ ก็ตามผมไปเบิ่งกันเรื่อยๆเลยนะครับ พี่น้องชาว AFC มื้อนี้ถือโอกาสได้มาเที่ยวที่เขาพวงนะครับ จุดแรกที่ผมจะพาพี่น้องไปบนเขาพวงก็คือน้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิ่มใหญ่ที่พี่น้องเอิ้นกัน น้ำตกจิ่มใหญ่เนี่ยอยู่บนหมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของคนในหมู่บ้านเขาพวงนะครับ เขาพวงก็มีจุดแลนด์มาร์คหลายๆที่นำกัน เช่น จุดชมวิวเขาคูจุก หน้าหนาวก็มีทุ่งทานตะวัน ทุ่งปอเทืองนะครับ แล้วก็มีร้านคาเฟ่ มาดูคาเฟ่นะครับ พี่น้องชาว AFC บนเขาขวาง แล้วก็มีเตลิดไปในหมู่บ้านซับไซ ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ ANP Farm ที่มีการวาดรูปหงส์แดงลิเวอร์พูล มื้อนี้ผมก็เอาน้องมานำนะครับ ฝนเพิ่งตกมา บ่รู้น้ำตกซับภูเนี่ยจะมี น้ำตกซับสระแก้วเนี่ยจะมีน้ำหลายบ่นะครับ พี่น้องชาว AFC เฮาก็บ่รู้ เฮาก็ลองมาเที่ยวมาเบิ่งความสวยงามของน้ำตกซับภูนะครับ ที่อยู่บนน้ำตกซับสระแก้วที่อยู่บนเขาขวางนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนเนี้ยผมก็ได้พาพี่น้องชาว AFC เดินลงมาถึง ถึงน้ำตกแล้วนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำจะแห้งนะครับ พี่น้อง น้ำบ่หลาย ช่วงเนี้ยก็เพิ่งเข้าสู่ต้นฝนเองนะครับ พี่น้องชาว AFC จุดแลนด์มาร์คของน้ำตกแห่งนี้ ก็มีหน้าผาตรงนี้นะครับ แต่ปีนี้น้ำมันน้อย ฝนมันแล้งนะครับ จุดแลนด์มาร์คของน้ำตกที่นี่ ก็เป็นตรงนี้นะครับ เป็นสันน้ำตก ใครที่มาเที่ยวจุดชมวิวเขาภูจุกแล้ว ก็แนะนำให้พี่น้องชาว AFC มาเที่ยวน้ำตกจิมใหญ่นำ มาเบิ่งความสวยงามของน้ำตกจิมใหญ่นะครับ พี่น้องชาว AFC น้ำตกจิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้ว ซึ่งมีความสวยงามนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาถึงหน้าผาที่สวยงามที่สุดในน้ำตกซับสระแก้วนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้องชาว AFC มาถึงจุดแลนด์มาร์ค จุดที่สวยที่สุดในน้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิมใหญ่ น้ำตกซับสระแก้วเนี่ย อยู่ในเขตหมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านเขาพวงเนี่ยก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของคนชาวอำเภอบึงสามพันนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยก็มีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ผมพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว ตอนนี้ผมก็อยู่จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของน้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิมใหญ่ ตอนนี้ฝนตกปรายๆ ช่วงเย็นนะครับพี่น้อง หลังจากเลิกงานแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่น้ำตกจิมใหญ่ หรือน้ำตกซับสระแก้วนะครับ ประวัติความเป็นมาของน้ำตกที่นี่ ผมเล่าให้พี่น้องชาว AFC ฟังมาแล้ว ว่าน้ำตกที่นี่ทำไมชื่อน้ำตกจิมใหญ่ เพราะว่าน้ำตกที่นี่ค้นพบทีแรกก็คือ มึงทำอะไร ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาเลยนะครับพี่น้องชาว AFC เฮามาหน้าฝนกันแท้ๆ นะครับพี่น้อง เฮามาเที่ยวกันท่ามกลางสายฝนที่ร่มเย็นนะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC ปีนเบิ่งน้ำตกนะครับ จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของน้ำตกนะครับ พี่น้องชาว AFC เบิ่งนี่นะครับ ผู้ติดตามผม เฮามากันสองคนกับน้องนะครับ หลังจากเลิกงานแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่น้ำตกจิ่มใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้ว นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดที่เที่ยวอีกหนึ่งที่ของหมู่บ้านเขาพลวงนะครับ มาเหมาะสมกันมากเลยนะครับพี่น้องชาว AFC มาเหมาะสมกันเลยนะครับ ฝนกำลังตก ออกจากน้ำตกแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC ไปเที่ยวบนจุดชมวิวเขาภูจุกนะครับ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยว่า หลังจากฝนตกแล้ว จุดชมวิวเขาภูจุกจะมีความสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ผมก็ได้เดินขึ้นมาถึงยอดน้ำตกแล้วนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเบิ่งน้องผมนะครับ กำลังเดินขึ้นมาข้างล่างนะครับ
อย่าบอกนะว่าจะลง
ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องเดินขึ้นมาถึงบนของน้ำตกจิ่มใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วแล้วนะครับ พี่น้องชาว AFC ผมก็อยู่ที่น้ำตกมันตกนะครับ ตรงน้ำตกมันไหลลง แต่มื้อนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับพี่น้อง ฝนกำลังตก มาเที่ยวน้ำตกฝนตกพร้อมนะครับ เฮาบ่คาดคิดว่าฝนมันสิตกนะครับมื้อนี้ พอมาถึงเขาพลวงแค่นั้นนะครับพี่น้อง ถ่ายคลิปได้ 3 นาที 5 นาที ฝนตกลงมานะครับ เนี่ยก็เป็นของหลักของหมู่บ้านเขาพลวงนะครับพี่น้องชาว AFC เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ เราก็มาลุ้นกันว่าคลิปต่อไป ผมจะพาพี่น้องชาว AFC ไปเบิ่งทะเลหมอกบนเขาพลวง จะมีความสวยงามขนาดไหน ไปลุ้นกันว่าทะเลหมอกบนเขาพลวง จะสวยงามบ่ คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิ่มใหญ่ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ น้ำตกจิ่มใหญ่ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่น้ำตกจิ่มใหญ่ หรือน้ำตกซับสระแก้ว อยู่ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชมกันด้วยนะครับ บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel